ป๊าดเด้อพี่น้อง สาวน้ำได้เห็นข่าวนี่ออกมาแล้วก็ถือว่า หูซึกดีใจแทนคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทางฝั่งไทยเพิ่นนะพี่น้อง ทางทางการทางการไทยได้ทำพิธีการศพอย่างสมเกียรติ เหตุชาวลาวเสียชีวิตจากการปะทะไทยกัมพูเจีย แปดแสนบาทหาหนึ่งล้านบาทอาจจะหลายกว่านั้น พี่น้อง สาวน้ำเองได้เห็นข่าวเนี่ยก็โอ้พี่น้องเลย แบบว่าดีใจแทนคนลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังให้เกียรติ
คุณผู้ชมคะวันที่
ให้เกียรติ
สิบสิงหาคม
คนลาว
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้า นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นางหุ่งโจรสา พลเรือนที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ณ วัดกุเชียงมุน ตำบลดงประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและอาลัย โดยมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายพุบอุ่นสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่น และชาวอำเภอน้ำยืนเข้าร่วมพิธี
แก่กรรมจากสถานการณ์ ชายแดนไทยกัมพูชา วัตถุ เสียงมุง โลยประดิษฐ์ น้ำยืนอุบลราชธานีโดยมีพระราชทาน รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเอ้ย เป็นเจ้าอาวาสวัด ปากน้ำ บุ้งสะพังเป็นพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระ โปรด เกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน พระราชทานสนุสนุเคราะห์ในการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ และ พระราชทานเพลิงศพนางหุ่ง ยัง ความสำนึก ความสำนึกในพระราช ในพระมหากรุณา ที่สุด มิได้ ให้แก่ครอบครัว จงสางตลอด ตลอดจน ประชาชนในพื้นที่ สำหรับนางหุ่งเป็นภรรยา นาย ปอ ถ้าสนามอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่า อ่านถึงแน่ผิดแน่พี่น้องเนาะ โจทย์สาซึ่งจากเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กยกันกกข้อเนาะพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้นางหุ่งเสียชีวิตทันที ส่วนนายปอนได้รับบาดเจ็บสาหัส และได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาล นางสาวกล่าวว่าในด้านการช่วยเหลือเยียวยาข้อในขณะนี้ได้มอบเงินกองทุนช่วยช่วยเหลือผู้ประสบผู้ประสบภัยให้กับนางสาวเป็นเงิน แปดแสน บาท ตามที่และทานี้ตามตามที่ข้อระบุไว้ได้มีมิติเห็นชอบรวมถึงเงินเยียวยาตามระเบียบว่าด้วยการปกป้องและเทาโดยในส่วนของลายนางหุ่งซึ่งเป็นพลเมืองสัญชาติลาวในกรณีนี้เป็นพิเศษที่ทางจังหวัดอุบลราชธานีโดยโดยนายอำเภอน้ำยืนจะต้องทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งรายละเอียดที่เกี่ยวข้องและนำเรื่องเรื่องเรื่องอีสังพี่น้องเรื่องเข้าการที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาเงินช่วยเหลือเยียวยาต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนี่สาวหนามเองเห็นข่าวนี่แหละพี่น้องกับป้าติเตอร์พี่น้องเนาะก็ถือว่าคนไทยเพิ่นหรือว่าทางประเทศไทยเพิ่นให้เงินเยียวยานะพี่น้องที่เสียชีวิตในการปะทะกันครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือหญิงสาวลาวนะเพิ่นได้แฟนเป็นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะและผัวเป็นคนไทยอยู่อุบลราชธานีพี่น้องแล้วก็เลยเกิดมีการปะทะกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรแล้วเฮ็ดให้หญิงสาวลาวคนนี้นะได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกันในครั้งนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ทางฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นนายอำเภอหรืออืมอีสังพี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นก็เลยทำความแสดงความเสียมุกเสียใจแล้วก็เลยทำพิธีเลยทำพิธีอย่างสมเกียรติเนาะพี่น้องเนาะอย่างสมเกียรติแล้วก็มีเงินเยียวยาให้แปดแสนบาทหาหนึ่งล้านบาทป้าดเตอพี่น้องเอ้ยสาวน้ำเองได้เห็นแล้วก็ถือว่ารู้สึกดีใจแทนเนาะพี่น้องเนาะคนลาวเฮามีแฟนเป็นคนไทยพอเสียชีวิตคนไทยเพิ่นก็เฮ็ดแบบสมเกียรติสมศักดิ์ศรีเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดถ้าคนเขมรเห็นคลิปนี้แล้วต้องช็อก ต้องซอกแน่นอนเพราะว่า คนไทยเพิ่นเห็นคุณค่าของ มนุษย์ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ แตกต่างกับประเทศเขมร อย่างมากอีดีอลอเลยแหละพี่น้อง เพราะว่า สาวน้ำเองได้เห็นข่าวนี้แหละก็อู้พี่น้องเอ้ยซาบซึ้งน้ำใจแล้วก็ขอบบุญขอบคุณคนไทยที่ยังเห็น ยังเห็นคนลาวคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้เกียรติให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีเฮ็ด เฮ็ดสมเกียรติสมศักดิ์ศรีอีหลีหั้นนะพี่น้องแบบว่ามีการทำพิธีศพวางเพลิงแล้วก็มีการแห่ศพ แบบ ถือสมพิธีดีตองอีดีเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเตอพี่น้องเลย สานาเองเห็นแล้วก็อู้พี่น้องเลยตื่นตันใจอีดีคนไทยเฮ็ดกับคนลาว ได้แบบแนวใดเฮ็ดเฮ็ดได้แนวใดหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะทั้งๆที่คนลาวนี่ ก็บ่ได้แม่นคนประเทศเพิ่นก็เป็นคนประเทศลาวที่ไปมีแฟนเป็นคนไทยหั้นนะพี่น้องนี่แหละคือประเทศไทยพี่น้องเอ้ยสาวน้ำเองก็นับถืออีดีอะลอนับถือน้ำใจนับถือ น้ำใจของคนไทยเพิ่นอีดีพี่น้องที่เฮ็ดต่อคนลาวเฮา ข่าวนี้นะพอได้ออกมาแล้วนะ คนลาวหลายๆคนเห็นกะ สิพากันดีใจเนาะพี่น้องเนาะอย่างน้อยเฮาไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นถ้าว่าเสียชีวิตหรือว่าเป็นหยังเกิดขึ้นมาคนไทยเพิ่นรับผิดชอบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรี เนาะพี่น้อง ป้าดเตอพี่น้องเอ้ย สาวน้ำเองได้เห็นแล้วก็ถือว่า ขอขอบบุญขอบคุณแทนสาวลาวคนนี้เด้อทางครอบครัวเพิ่นทางขอบบุญขอบคุณแทน แบบว่าชีวิตของสาวลาวคนนี้ก็ถือว่ามีคุณค่าอีดีไอลอสำหรับคนไทยเนาะ มีคุณค่าอีดีโอ้ยแม่อีสังเด้ มีคุณค่าสำหรับสาวคนไทยเนาะพี่เนาะ คนไทยเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปะ นี่แหละคือประเทศไทยพี่น้องสาวน้ำเองนับถือประเทศไทย ขอบบุญขอบคุณคนไทย ที่ยังเห็น อันประชาชนคนลาวเฮาแบบ ให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีแบบนี้หั้นนะพี่น้องมีทั้งคนมีทั้ง ทั้งผู้ใหญ่ผู้เตของเพิ่นพี่น้องมีทั้งคนมีทั้งจังหวัด หัวหน้าอำเภอมีทั้งอีสังหลายอย่างพี่น้องตามเพิ่นเฮ็ดตามพิธีเพิ่นน่ะ ป้าเตอพี่น้องเอ้ย ถือว่าสมเกียรติสมศักดิ์ศรีอีหลีพี่น้องนี่แหละคนเขมรเห็นแล้วต้องพากันซอกไปเป็นแถวเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าชีวิตมนุษย์คนหนึ่งมันมีค่าส่ำใดเนาะพี่น้องบ่แม่นสิ เฮ็ดถิ่มเฮ็ดป้าซัมมาซัมแม่เวลาตุยไปแล้วก็บ่มีหนคนสิเก็บศพเนาะพี่น้องบ่มีหนเงินเยียวยาแต่นี่เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเป็นชาวลาวแท้ๆที่แบบว่า ไปเสียชีวิตจากเกิดเหตุการณ์ที่ประเทศไทยกับประเทศเขมรปะทะกันแต่คนไทยเพิ่นก็บ่ปล่อยให้ต้องตายฟรีๆพี่น้องมีการเยียวยาให้มีการทำพิธีศพ วางเพลิงถือตามศาสนาเฮ็ดถือตามพิธีรีตอง แสดงความอาลัยแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปของสาวลาวคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ป้าเตอสนามเองกะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังเป็นห่วงเป็นใยที่ยังเฮ็ดให้สมเกียรติสำหรับคนลาว คนลาวเห็นแล้วก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณแทน กะขอให้ประเทศไทยเจริญต่อไปให้อยู่ดีมีแรงเด้อถ้าว่าสาวน้ำบ่ผิดผ่านประการใดสาว